ที่สนามแม็คโครแล้วนะครับ เรา วันนี้ลมแรงยังไม่ได้บินเลย เดี๋ยวเราไปดูเก่งนะครับ นี่เราไปดูก่อนมีใครมามั่ง มีพวกแม่บ้าน นี่พวกแม่บ้านครับแก่ๆเขาอยู่ตรงนี้กัน เดี๋ยวเราไปดูเก่งฝึกตั้งเครื่องครับ เดี๋ยวเราจะ first เก่งละใกล้ใกล้จะ first ละ แต่ยังไม่ได้ first หรอก คือ แต่ใกล้แล้วแหละ <laughs> ฝึกหมวกเดินมายังวะ